สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ นี่พามาดูครับบ่อ3 ไร่นะครับ ที่เราถ่ายให้ดูเมื่อวันก่อน อันนี้ครับเริ่มทำทางลงแล้วครับ นี่รถลงล่างแล้ว อันนี้2 วันวันนี้ครับ ดินก็ ออกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดินอย่างนี้ ไม่ค่อยเปลืองครับ ขุดได้เป็นพันๆเที่ยว รถดำเราตามตูดกันมาแล้วครับ เอา ทีมงานโท1นะครับมาเสริมทัพ รถดินด่วนครับ ส่งมาเสริมทัพ4 คันครับ4 คัน ใครว่างมาเลยครับเดี๋ยวเราจะแยก2 ทีมแล้วครับพรุ่งนี้แยก2 ทีม สบายครับยืนหลังเสือ นี่การยืนรถต้องให้ ได้เปรียบรถ6 ล้อ รถจะวนกันพอดีครับวันนี้ รถอยู่ประมาณ14 คัน 13 คันครับวันนี้13 คัน จัดเลยวันนาไปลองกอง เบิ้ลเบิ้ลหน่อยเอง อันนี้ขับรถชอบเบิ้ล เสียบเลย2 คันได้นะเนี่ย รถดินด่วนครับไม่รู้ใครขับครับคันนี้ นี่ทางโท1เขาวันนี้เขาว่างงานครับ ใส่งานเหมาครับ ดินแบบนี้แจ๋วเลยครับ เราเหมางานไว้แล้วครับประมาณ2 ไร่ อันนี้เราวิ่งงานแปลงงานเที่ยวก่อน เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะวิ่งงานเหมา พรุ่งนี้เจ้ามักไฟนะครับจะแยกทีมไปนะครับจะใช้รถอยู่ประมาณ 4-5 คัน นะครับ โอ้ สายจอกินข้าวไอ้ลองกอง รถแต่งสวยนะครับกองดินด่วนเขา นี่ จัดเต็มทุกคันนะครับ รถสวยครับแต่ยางไม่สวย <laughs> นี่ น่าจะจอดกินข้าวแล้ว สาวจอยสาวจอย อันนี้ก็ฟื้นคืนชีพแล้วหลังจากที่สะดุด เจ้าซีรีส์เรา มีอาการสะดุดครับแต่ก็หายแล้วครับ โดยช่างจันเจ้านะครับ เห็นว่าตัวซิลินอยอะไรเนี่ยมันหัก เซ็นเซอร์อะไรเขา ปกติคันนี้จะแรงสุดๆนะครับขึ้นบ่อ อะไรจะแรง หลังๆมานี่รู้สึกว่าจะรวนไปหมดแล้ว หลายปีแล้วครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะขุดแล้วเราก็จะเปิดน้ำมานะครับ เอาตรงนี้ให้มันลึกก่อน แล้วเราจะเปิดน้ำตรงนี้ลงมา พอเปิดน้ำลงมาแล้วเราจะขุดไล่ไปนี่อีก เดี๋ยวเราจะทำเททำทางเอาไว้ครับ หน้าฝนเราก็จะเข้ามาวิ่งเลย นี่เราสามารถที่จะวิ่งได้เลย เพราะว่าวิ่งกันทั้งปีครับบ่อนี้ สูบน้ำออกแล้วก็เจาะลงไปอีก ไป เดี๋ยวมาดูว่ารถเรามีกี่คันครับ วิ่งวันนี้
แซงมันเดียวเล่นนอกเลยเนาะ
ดี
เอา
เฮ้ย
พักกินข้าว
เป็นเครื่อง
ตกงานสิมีซื้อรถมาตกงานอีกนู่น
นี่ครับ ทีมงานครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้
โดนเขาแตะตัวแตรไล่สองรอบแล้วนอนหลับไปเลย
โอ้โห
โอ้อายเขาเลย
นี่อะไรเลย
อันนี้รู้นะว่าแดงโอ้เร็วเลย
โอ้รถเยอะจริงเหรอเนี่ยว้าวุ่นเลยได้ตะลุงอ่ะ
บาป
เอาเทเลอร์ไปเชื่อมไปเห็น
เชื่อมอะไรอีก
จะไหนเงียบบัม
ขาดอีกแล้วบุ
ไอ้นั่นช่างยังไม่ได้เชื่อมเลย
อ้าว
อาไม่โยเชื่อมบัมเบอร์ไม่
เลยว้าวว้าวว้าวเลยลงเยอะเลย เดี๋ยวเก็บงานของพี่ครับจะก็คอยเชื่อมได้
กองไอซีรุยเอเตกง
ก็พี่แม็กจะกลับบ้านไหมนี่ ตอนเย็นอ่ะกลับบ้าน
โอ้เชื่อม
ลิงกล้องโยนทุกรุดเลยนะ
ใช่ปะ
ลูกพี่
นัดได้กี่เที่ยวแล้ว
เขาให้ลูกพี่ไปลากรถ
มาแล้ว
ห่างตัวนี่
อ๋ออันนี้6เหรอ
เราจะแซงสองเที่ยวแล้วเนี่ย
ฮะ
จะแซงสองเที่ยวแล้วเนี่ย
แซงไป เมื่อเช้ากว่าจะได้มากันได้คนละ2แล้วเนาะ อะไรรถวิ่งน้ำมันเนาะผมว่าแหละ
เป็นบ้านสี่เที่ยวเลย
สิเที่ยวนี้นะ โอ้ย
มาเลยตุ้ม
ว้าเจนั้นเดินมาเจ้าของที่อ่ะเกือบโดนเนาะ
คุ้มแล้วลูกพี่เอง ลูกพี่เองไม่รีบ
เจนั่นอ่ะ แกเดินมาพอดีเลย
ระเบิดระเบิดช่วงแกเดินมาพอดี
ที่แกอยู่ นั่นแหละปุ๊บ กระเมงไอ้น้องงานน่ะเนาะ
<laughs> น้องงานรูดแล้วบอก
ขับรถเรือ รถได้เงา ยังดังอ่ะ
เมโมรถเรือตึม ตึม เวียดเบิกรวมเนี่ยเราตัดอยู่นะ
โอ้มาแล้วครับเยอะแยะตะเปะไข่หมูครับ
วุ่นเลย
นี่ กี่คันวันนี้
มัน
อ๋อ
รู้จักตราวะ
ได้เลย
<laughs>
นี่เทตรงนั้นเสร็จก็นี่แหละเทไม่ต้
ตะพดได้ กี่เที่ยว
องข้ามไฟแดงมันก็จะเร็วหน่อย ฝั่งนี้ โอ้นี่ช้อนจานช้อนมีเยอะอยู่
ไม่รูดล่างเลยนะ
ได้
ล่างรอเลยนะ ว่าทำได้น้องไม่โกงเลย ทำออกมา
อะไร
ดำได้ไม่รู้เองโอรสเลยนะพี่
แล้วขึ้นโจทย์เดินตุกหนึ่ง
ไม่ทางเกิด
เดี๋ยวผมขับรถที่ไปลากรถผมไป อ๋อตัวนี้เสียจ้ะ ตัวทางเกียร์ดิ
ที่บ้านก็ได้เลย
เราได้